สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ เอาหญ้าให้ช้างหน่อยพ่อควาญ นี่นะคะ คุณยายนวลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีรูปร่างขึ้นแล้วนะคะ โครงสร้างก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ท่านใดจะเมตตาเป็นคะแนนช่วยนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เพราะตอนนี้ยังขาดทุนทรัพย์มากมายนะคะ ยังเหลือสันไทยนะคะ กับค่าช่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดจะเมตตาท่านผู้ชมที่มีจิตช่วยเหลือก็เรียนเชิญอุดหนุน เรียนเชิญช่วยเหลือได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คุณยายนวลจันทร์นะคะ ตอนนี้ก็สร้างบ้านแล้ว สร้างบ้านแล้วนะคะ แต่ยังขาดทุนทรัพย์นะคะ ยังขาดสังกะสีสันไทยนะคะ ยังขาด ตอนนี้ก็เริ่ม ช่างก็อยู่ข้างบนแล้วนะคะ นี่นะคะ เริ่มมีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังขาดทุนทรัพย์เยอะพอสมควรนะคะ คุณยายนี่นะคะ แม่ควาญ 2 วันแล้ว ไม่สบาย นี่นะคะ นี่นะคะ คุณยายนวลจันทร์ของเรากินหญ้าแล้ว วันนี้กินหญ้าแล้วยาย คุณยายนวลกินหญ้านะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ หลังคานะคะ หลังคาก็เริ่มขึ้นแล้ว มีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้มีรูปมีร่างขึ้นแล้ว นี่นะคะ มีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ มีรูปมีร่างขึ้นแล้ว มีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแม่ๆ ท่านใดจะเมตตาก็เรียนเชิญเป็นคะแนนช่วยอุดหนุนได้นะคะ พอที่จะมีค่าซื้อสันไทยนะคะ ให้คุณยายนวลมีที่หลบแดดหลบฝนต่อไปนะคะ นี่นะคะ คุณยายทานแล้ว ยายนวล ยายนวลทานแล้ว ยายนวลทานหญ้าแล้ว ยายนวล ยายนวลจ๋า นี่นะคะ คุณยายนวลจันทร์อายุ 54 ปีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ตกงานมาจากอยุธยานะคะ นี่นะคะ คุณยายนวลจันทร์ของเรานะคะ คุณยายนวลจันทร์ของเรา สูงมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะเริ่มมีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณยายนวลจันทร์นะคะ ทานหญ้านะคะ ทานหญ้านะคะ ตอนนี้ อื้อหือ ยาย นี่นะคะ หญ้าก็ร่อยหรอนะคะ หญ้าก็ร่อยหรอเหลือเกินนะคะ
ก็อีกประมาณ
นี่นะคะ
อีก 2 วันโครงสร้างคงเสร็จหมด
จ้า ก็ประมาณอีก ช่างเขาว่าประมาณอีก 2 วันก็คงจะสร้างโครงเสร็จหมดนะคะ ตอนนี้ก็รอสังกะสีแล้ว ก็จะทำยังไงเนาะ จะได้สังกะสีนี่ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ท่านใดจะเมตตาก็ได้นะคะ เป็นคะแนนก็ได้นะคะ ช่วยสังกะสีสันไทยให้คุณยายนะคะ จะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คุณยายนวลจันทร์ของเรานะคะ ยายนวลจันทร์ของเราทานหญ้าแล้วนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ มีรูปมีร่างขึ้นแล้วนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ